นายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณนายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพร้อมปศุสัตว์อำเภอเข้าไปตรวจสอบฟาร์มม้าแข่งแห่งหนึ่งตรงข้ามวัดขนงพระใต้ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะหลังจากที่มีม้าของฟาร์มแห่งนี้ค่ะตายไปสามตัวจากทั้งหมดสิบตัวเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เก็บเลือดม้าที่ตายไปตรวจนะคะที่ศูนย์ของกรมปศุสัตว์โดยจะรู้ผลประมาณสามสิบวันค่ะ นายอำเภอปากช่องบอกว่าม้าแข่งที่เลี้ยงในฟาร์มม้าในเขตตำบลขนงพระและพื้นที่ใกล้เคียงทั้งสิบฟาร์มได้ทยอยตายรวมอย่างน้อยสี่สิบสองตัวนะคะโดยเริ่มตายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อาการของม้าทั้งหมดนั้นจะเริ่มจากไม่กินหญ้าเสื่องซึมก่อนที่จะล้มตายค่ะ ซึ่งในพื้นที่อำเภอปากช่องนี้นะคะมีฟาร์มม้ามากถึงยี่สิบสี่แห่งในเบื้องต้นมีการแจ้งทำความสะอาดตัวม้าและคอกม้าแล้ว ขณะที่นายสัตวแพทย์พัศวีสมใจปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาบอกว่าจากการตรวจสอบสาเหตุในเบื้องต้นค่ะสันนิษฐานว่าม้าแข่งที่ตายนั้นน่าจะป่วยเป็นโรค African Horse Sickness นะคะซึ่งเป็นโรคติดเชื้อร้ายแรงที่เกิดจากเชื้อไวรัสแอฟริกาโดยจะมีผลต่อม้าและลาเท่านั้นไม่มีการติดต่อเชื้อจากสัตว์สู่คนค่ะและโรคนี้ถือเป็นโรคอุบัติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในไทยนะคะ พร้อมกับยืนยันค่ะว่าในโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อแต่อย่างใดแต่ว่ามีแมลงจำพวกริ้นเป็นพาหะนำโรคทำให้ม้าที่ป่วยนั้นจะมีลักษณะการตายโดยเฉียบพลันภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะเนื่องจากเชื้อโรคนี้จะเข้าไปทำลายระบบหายใจของม้าซึ่งม้าที่ตายในขณะนี้ได้ฝังกลบทั้งหมดทุกตัวแล้วเพื่อไม่ให้แมลงที่เป็นพาหะนำโรคไปแพร่สู่ม้าตัวอื่นด้วยค่ะ